สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M2 Earn นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Axie Infinity เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวเกม Axie Infinity ต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเขามีการประกาศปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับ ที่เรียกว่าส่งผลกระทบกับผู้เล่นอย่างเราเราเป็นวงกว้างเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำการถอดนะครับรางวัลในส่วนของตัว X Adventure Mode นะครับกับในส่วนของ Daily Quest ออกนั่นเองนะครับ รวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวรางวัล Reward ที่เขาจะให้กับการเล่นในโหมดของ Arena ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ จะดีหรือร้ายยังไง เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดต ข่าวสารที่จะคอยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการรีวิวอัปเดตภาพรวมข่าวสารของตัวเกม Play to Earn เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะตัดสินใจลงทุนหรือทำอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมทำการศึกษาเพิ่มเติมให้ดีๆด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ก็เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางเกม Axie Infinity เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตนะครับ ข่าวสารเนี่ยทางช่องทางเว็บ axiesubstack.com นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัว season 20 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ กับในส่วนของการ balance ตัว Economic นะครับ หรือระบบเศรษฐกิจของทาง Axie Infinity นั่นเองนะครับ โดยที่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ข้างในเนื้อหาของเขานะครับ ก็ตอนในช่วงแรกถึงจะเป็นการเกริ่นนำที่มาที่ไปอะไรยังไงเล็กน้อยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัว SLP โดยตรงเนี่ย ก็คือจะในส่วนของกราฟ Mint and Burn นะครับ ก็ในส่วนของคำว่า Mint เนี่ยจะเป็นในการที่เวลาเราเล่นเกมออกมานะครับแล้วเราได้เหรียญผลตอบแทนกลับออกมานั่นแหละ คือจะเป็นการมินนะครับ และในส่วนของการ burn เนี่ยก็จะเป็นการเผาเหรียญนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกม Axie Infinity เนี่ยมีระบบการเผาเหรียญแบบเดียวนะครับ ก็คือการที่เอาตัว SLP ของเราเนี่ยไปใช้ในการ breeding นะครับ หรือผสมพันธุ์ตัว Axie Infinity นั่นเองนะครับในทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมาเห็นในส่วนของตัวกราฟนะครับ Mint and Burn นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างการ mint เหรียญและ burn เหรียญของ Axie ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่าในส่วนของไอ้ตัวสีเขียวๆเนี่ย ซึ่งเป็นปริมาณการมิ้นเหรียญตัว SLP เนี่ย มันมากกว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัวสีแดงนะครับ ที่เป็นการเผาเหรียญเนี่ยอยู่ประมาณหลายเท่ามากๆนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณ 4 เท่าเนาะ 4-5 เท่าได้เลยนะครับ ถ้าเกิดดูเนี่ย เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย มีปริมาณการมิ้นเหรียญเนี่ยอยู่ที่ 186 ล้านเหรียญนะครับ ส่วนมีการเผาเหรียญเนี่ยอยู่แค่ที่ 48 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ราคาเหรียญ SLP เนี่ยมันร่วงเยอะมากๆในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเวลามันมีการมิ้นออกมาเรื่อยๆเนี่ยตัว supply นะครับจำนวนเหรียญที่มีทั้งหมดในตลาดเนี่ยมันก็เยอะเกินกว่าปริมาณการใช้ งานนั่นเองนะครับทำให้เรียกว่าเหรียญมันเฟ้อนะครับพูดง่ายๆก็ประมาณนั้นนะครับทำให้ราคาเหรียญเนี่ยตอนนี้เรียกว่าถูกกว่าราคาลูกอม 1 เม็ดซะอีกเนาะเรียกว่า 4 ขวด 1 บาทไอ้3ขวดบาท 4 ขวดบาทอะไรอย่างงี้ก็เลยทีเดียวเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้กับผู้เล่นปัจจุบันหลายๆคนเนาะเราก็จะเห็นว่าเลิกเล่นเกมกันไปบ้างนะครับหรือว่าเล่นกันอย่างไม่ได้แบบตั้งใจเท่าที่ควรนะอันนี้ก็บอกว่ารวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับอารมณ์บางวันก็ขี้เกียจเล่นนิดนึงเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าเล่นแล้วนอกจากเราความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ได้อะไรมากนะครับเราก็เลยหันเหไปเล่นเกมอื่นๆกันอยู่บ้างเนาะทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาสู่เนื้อหาหลักๆกันดีกว่านะครับโดยที่ตรงเนี้ยเขามีการคำนวณนะครับเอามาให้เราเปรียบเทียบว่าโอเคปริมาณที่เกิดขึ้นจากตัวเหรียญ SLP เนี่ยมันมีอัตราส่วนยังไงบ้างนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการได้ SLP เนี่ยอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือในส่วนของตัว Quest ประจำวันนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของการที่เล่น Adventure นะครับหรือว่า PVE เล่นกับบอทนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือในการเล่น Arena หรือเล่น PVP กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับโดยที่เมื่อมาทำการเปรียบเทียบนะครับในส่วนของปริมาณเหรียญ SLP ที่มันได้เกิดขึ้นต่อวันเนี่ยเราจะเห็นว่าจากตัวเลขตรงนี้นะครับที่ทาง Developer เนี่ยเขาสรุปมาให้นะครับเป็นในส่วนของ Daily Quest นะครับอยู่ที่ 16% นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว PVE เนี่ยอยู่ที่ 40% นะครับแล้วก็ในส่วนของ PVP เนี่ยอยู่ที่ 44% ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าโอเครางวัลนะครับที่ได้จาก Daily Quest กับในส่วนของตัว PVE เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 56% เลยทีเดียวนะครับแทบจะครึ่งๆนะกับการเล่นในส่วนของตัว PVP นะครับซึ่งโดยใน 2 ส่วนตรงนี้ในส่วนซึ่งในส่วนของตัว PVE เนี่ยหลักๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้ครับในส่วนของ skill play นะครับหรือความสามารถของผู้เล่นเท่าไหร่นักนะครับเป็นแค่การเล่นแล้วก็เก็บ quest ประจำวันเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันขัดต่อแนวความคิดของทางเกม Axie เนี่ยที่อยากจะให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับรางวัลเป็นผลตอบแทนกลับมานะครับจากการมีส่วนร่วมในส่วนของตัวสังคม community ของตัวเกมนะครับกับมีผลได้รางวัลผลตอบแทนมาจากการเล่นโดยใช้ skill ของผู้เล่นเองนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีแผนนะครับที่จะทำการถอดในส่วนของตัวรางวัล SLP ตัว50 SLP ที่เราได้รับต่อวันเนี่ยออกไปนะครับกับในส่วนของตัว Daily Quest ที่เราจะได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 25 ขวดใช่ไหมครับคือเขาจะทำการถอดตรงนี้ออกดังนั้นเนี่ยในการเอาตรง2ส่วน นี้ออกนะครับจะทำให้ปริมาณการมิ้นเหรียญต่อวันเนี่ยมันน้อยลงหายไปถึง 56% เลยทีเดียวนะครับเป็นจำนวนเหรียญเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะก็เฉลี่ยง่ายๆนะครับอยู่ที่ประมาณ288ล้านใช่ไหมครับถอนออกไปนะครับอยู่ที่ 56% ถอดออกไปเนี่ยแปลว่าจำนวนเหรียญต่อวันเนี่ย จะหายไป 161 ล้าน SLP ต่อวันเลยทีเดียวนะครับแปลว่าจากในส่วนของตัว PVP เนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ120 ล้านเหรียญ SLP เท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการลดนะครับจำนวนของตัว ตัวโทเค็น SLP ที่ออกมาต่อวันเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทาง Axie เนี่ยเขาไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับลด Reward แค่ในส่วนของตัว 2 ส่วนนี้เท่านั้นนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว PVP หรือตัวทัวร์นาเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับ เปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในรายละเอียดกัน ก็คือในส่วนของตัว PVP เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนทั้ง 2 ส่วนนะครับ คือในส่วนของรางวัลตัว AXS token ต่อวันไอต่อ rank ที่จะได้นะครับ กับในส่วนของตัว SLP ที่จะชนะต่อตาที่เราจะเล่นนะครับ ทีนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะขอโฟกัสอันแรกนะครับนั่นคือในส่วนของตัว SLP ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงในส่วนของตัว AXS นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงกันนะครับ ก็ตรงตัวเหรียญ SLP เนี่ยเขาจะมีการปรับตัว Reward นะครับที่ได้น้อยลงไปนะครับในแต่ละช่วง rank โดยที่จะเรียกว่าลดลงทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ผู้เล่นนะครับที่มีตัว rank เนี่ย MMR เนี่ยต่ำกว่า 800 จะไม่ได้ SLP เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัว patch ใหม่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้ก็คือในส่วนของผู้เล่นเนี่ยที่อยู่ rank ต่ำกว่า 800 จะยังคงได้ 1 SLP ต่อการชนะต่อตาอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนผู้เล่นที่ rank ต่ำกว่า 1,000 นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ คือตั้งแต่ rank 0 ถึง 999 เนี่ย เวลาเราชนะในส่วนของการเล่นตัว Arena นะครับ เราจะได้ 1 SLP ต่อตานะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดละในช่วงของ rank ที่ 1,000 นะครับ ถึง 1,099 นะครับ ก็จะได้ SLP เนี่ย 3 SLP ต่อตานะครับ แล้วก็ทีเนี้ยในช่วงของ 1,100 ถึง 1,299 ตรงเนี้ยขึ้นไปเนี่ยมันจะมีในส่วนของการปรับลดของตัว reward และก็คือในส่วนของตรงเนี้ย 1,100 ถึง 1,300 ตรงเนี้ยนะครับ รางวัลเนี่ยมันจะปรับลดลงนะครับจาก 6 SLP นะครับไปอยู่ที่ 5 SLP อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว 1,000 ตรงเนี้ยจาก 1,300 ถึง rank 1,500 นะครับ ก็ลดลงนะครับจาก 9 SLP ต่อชนะต่อตาเนี่ยเหลือ 6 นะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น 12 เหลือ 8 15 เหลือ 10 นะครับ แล้วก็ 18 เหลือ 12 ก็เอาง่ายๆนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย rank ตรงช่วงประมาณเนี้ย มีการปรับลด reward ที่จะได้นะครับ ต่อตาลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยก็คือเกือบเกือบ 30%ต่อตาเลยทีเดียวนะครับ อารมณ์ง่ายๆ ถ้าเกิดสมมติอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่น อยู่วันหนึ่งเนี่ยเราได้อาจจะได้อยู่ประมาณ 100 SLP นะครับ ถ้าเกิดเป็น patch ใหม่เนี่ย ลดลงอยู่ที่เฉลี่ยเฉลี่ยเกือบเกือบ30%เนี่ยเราจะได้รางวัลอยู่ที่ประมาณแค่70 SLP ต่อวันเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับเรียกว่าขึ้นอยู่กับ rank ของเราด้วยเนาะว่ามันจะมีส่งผลกระทบอะไรขนาดไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ง่ายๆเนี่ยโดยเฉลี่ยถ้ามองเผินๆนะประเมินคร่าวๆเนี่ยรางวัลที่เราจะได้ต่อวันเนี่ยลดลงเฉลี่ยถึงเกือบเกือบ30%เลยทีเดียวนะครับ แปลว่าถ้าเอาคำนวณผมคำนวณคร่าวๆสุดๆเลยนะจำนวน 126 เหรียญที่จะเกิดขึ้นต่อวันเนี่ยเมื่อมีการปรับลด reward ตรงนี้ลงอีก 30%เนี่ยมันจะเหลือ SLP ที่เฉลี่ยการมิ้นต่อวันอยู่แค่ประมาณ 88 หรือประมาณเอาง่ายๆ คืออยู่ประมาณ 90 ล้าน SLP ต่อวันเท่านั้นเองนะครับ ก็ลดลงจากเดิมที่อยู่ที่ 288 ล้านเนี่ย ลงมาเหลืออยู่ 90 เนี่ย ก็ถือว่าหายไปเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็ยังคงเยอะกว่าปริมาณการมิ้นเอกปริมาณการ burn ต่อวันอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเหลืออยู่ที่ประมาณ 90 ใช่ไหมครับ แต่ว่าปริมาณการใช้งานเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 48 ล้าน หรือประมาณ 50 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังคงมากกว่า ปริมาณการ burn เนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของแผนถัดไปของทาง Developer เนี่ยที่เขามีแผนการ burn นะครับในส่วนของตัว SLP เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีแผนอยู่เนาะอย่างที่เรารู้กันว่าจะมี Axie Origin นะครับ Axie V2 V3 เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีโหมดใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น โดยตรงนี้มันก็จะมีการใช้งานนะครับในส่วนของการซื้อในส่วนของตัว Cosmetic กับ Skin นะครับก็ที่เป็นแบบอาจจะเป็นตามอีเวนต์ตามอะไรพวกนี้ ซึ่งเขาก็ยังไม่บอกรายละเอียดเนาะตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดตัว Axie Part Body Part ของเรานะครับ ก็จะต้องใช้ SLP ด้วยนะครับ มีในส่วนของตัว In Game Emoji นะครับ เอออยากส่ง Emoji ดาบเล่นฝั่งตรงข้ามแล้วก็ใช้ SLP ซื้อเอา เออสะใจดีเหมือนกัน อาจจะมีคนยอมเปย์เยอะก็ได้เนาะ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของตัว breeding event นะครับ มีส่วนของการซื้อในส่วนของทัวร์นาเมนต์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Axie Naming แล้วก็อื่นๆนะครับ ที่สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดนะครับ ในส่วนของตัว white paper ของเขาตรงนี้ได้นะครับ เขามีแปะลิงก์เอาไว้เนาะ ตรงนี้เราก็อาจจะต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะประกาศเปิดในส่วนของตรงนี้ออกมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเขามีการเตรียมการนะครับ เขาบอกว่าเขามีการเตรียมการเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว ว่าจะมีการอัปเกรดตัว Axie นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เราต้องมารอดูนะครับ การอัปเดตภายในปีนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะมีการอัปเดตแน่นอนนะในปีนี้ ในส่วนของตัวเกม Axie Origin นะครับ ว่าจะมีในโหมดการ burn ตัว SLP เนี่ยออกมาอย่างไรบ้างนะครับ จะสามารถแก้ปัญหาในส่วนของตัวราคาเหรียญได้หรือเปล่านะครับ แปลว่าตรงเนี้ยผู้เล่นนะครับเนี่ยจะได้รับตัว SLP ต่อวันเนี่ยจะเรียกว่าหายไปกว่าครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เราก็คงต้องมาดูกันนะครับ ว่าในหลังจากการปรับเปลี่ยนของตัว patch นี้ออกมาเนี่ย ราคาเหรียญ SLP เนี่ยเขาจะสามารถแก้ไขในส่วนของตัวราคาเหรียญ SLP ให้เพิ่มมากขึ้นได้หรือเปล่า คุ้มค่ากับจำนวนเหรียญที่เราได้น้อยลงไหมนะครับ และทีนี้เนี่ยในส่วนของตัว รายได้ของทางผู้เล่นนะครับ ก็เรียกว่านอกจากในส่วนของตัว SLP ที่หายไปนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพิ่มรางวัลในส่วนของตัวArena นะครับเข้ามานะครับในของแต่ละซีซั่นที่เกิดขึ้น ในส่วนของตัวซีซั่น20 ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างตัวรางวัลในส่วนของตัว AXS เดิมนะครับที่เขามีการให้กับผู้เล่นเนี่ยเขาจะอยู่แค่ที่ผู้เล่น top 1,000 คนแรกเท่านั้นนะครับ แปลว่าผู้เล่นที่อยู่ตั้งแต่rank 1,001 ขึ้นไปเนี่ย จะไม่ได้ได้รางวัล ในส่วนของตัว AXS นะครับ แต่ทีนี้เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวรางวัลซีซั่น 20 ที่จะเกิดขึ้นที่จะเปิดมาให้เราเล่นกันเนี่ย อยู่ที่ผู้เล่นถึง 300,000 คนแรกเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตั้งแต่อันดับ 1 จนถึงอันดับ 300,000 เนี่ย จะมีโอกาสได้รางวัลในส่วนของตัว AXS กันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นอัตราส่วนมากน้อยไล่ๆลงมาละกันนะครับเรียกว่ามีการให้เงินให้รางวัลนะครับ ในส่วนของตัว AXS token เนี่ยอยู่ที่จำนวน 117,676 AXS token เลยทีเดียวนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่า US ดอลลาร์นะ ก็ประมาณ 6 ล้าน US ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปคำนวณกันดูนิดนึงนะกันว่าเป็นราคาณวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่บาท ผมไม่ค่อยเชื่อเขาอ่ะ AXS นะครับ จำนวนที่รางวัลที่เขาเอามาให้นะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ย 117,601 676 เหรียญใช่ไหมครับ อยู่ที่ 6,450,000 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินบาท อ่ะ ตีเป็นเงินบาทเนี่ย ก็อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ปึ๊บปึ๊บ รางวัลในซีซั่น 20 นะครับ อยู่ที่ 212,697,603 บาทนะสำหรับผู้เล่น 300,000 คนแรกนะครับ ก็เรียกว่าแจกค่อนข้างเยอะ แจกกันสะใจเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบไต่ rank หรือมีโอกาสไต่ rank อยู่แล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามีโอกาสได้รับในส่วนของตัว AXS token นะครับ เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเขาให้กลับคืนมาเพิ่มมากขึ้นละกันนะครับ จากการที่เขาลดในส่วนของตัว Reward SLP ลงไปเนาะ ก็เรียกว่าซีซั่น 20 อาจจะแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นเลยทีเดียวเนาะ แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาเราได้อยู่ใน rank ที่เขาเรียกว่าตะสูงต่ำๆลงมาเนี่ย อย่างอยู่ 150,000 ขึ้นไปถึง 300,000 เนี่ย เราก็จะได้รางวัลในส่วนของตัว AXS token เนี่ย น้อยมากๆอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ดี เอาง่ายๆคือดีกว่าเล่นแล้วไม่ได้อะไรเลยแล้วกันนะครับ เออ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ทีนี้นะครับ ในส่วนของอัปเดตอื่นๆ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมมานิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือในส่วนของแผนงานการ rework นะครับ การเขาจะมีการ revise นะครับ ในการคำนวณของส่วนของ energy ต่อวันนั่นเอง ก็คือโดยมุมมองปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ย เรามีตัว Axie 3 ตัวถูกไหมครับ แล้วเราเนี่ยต้องการที่จะได้ตัว Energy ต่อวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น คือเราเนี่ยจะต้องมี 10 Axie 10 ตัวนะครับ เราถึงจะได้ตัว Energy ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 40 Energy ใช่ไหมครับ และเราจะต้องมี Axie เนี่ยอยู่ที่ 20 ตัว เราถึงจะได้ในส่วนของตัว Energy เนี่ย 60 Energy แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้คุ้มเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการที่เราเอา Axie 9 ตัวเนี่ยแบ่งเป็น 3 ID แล้วเอาอีก 2 ID เนี่ยให้ Scholar เล่น ตรงนั้นน่ะกลายเป็นว่าโอเคมี 3 ID นะครับ ID ละ 20 Energy มันคุ้มค่ากว่าการที่เราเนี่ยจะต้องซื้อ Axie 10 ตัวนะครับ ถึงจะได้ 40 Energy ด้วยซ้ำหรือจะต้องมี Axie 20 ตัวถึงจะได้ 60 Energy ด้วยซ้ำนะครับ เขาก็เลยมีแผนที่อยากจะที่จะทำการสร้างระบบการคำนวณใหม่นะครับ ในส่วนของการถือครองตัว Axie ให้แล้วก็ให้ Energy กลับมากับของคนที่เป็นเจ้าของ ID เนี่ยยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าตัวอันนี้เขายังอยู่ในช่วงของการคำนวณอยู่นะครับ ประเมินอยู่ว่าจะทำเป็นรูปแบบยังไงบ้างนะครับ โดยที่เป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดทำตรงนี้แล้วมันเหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มความต้องการนะครับของตัว Floor Axie นะครับหรือเอาง่ายๆคือพวกตัว Axie ราคาถูกๆเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในปัจจุบันเนาะพวกตัว Axie Pass แปลกๆต่างๆเนี่ยมันเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันก็เลยไม่ได้เกิดการซื้อขายนะครับแล้วก็เรียกว่าราคามันก็ตกลงไปเรื่อยๆ ก็เป็นแผนแผนหนึ่งนะครับของทาง developer นะครับที่อาจจะมีการประกาศ launch ออกมาในอนาคต และทีนี้โดยภาพรวมนะครับก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับในส่วนของในฐานะผู้เล่นเนาะเพราะว่าในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยตัว SLP ที่เราได้ต่อวันเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวทางการแก้ปัญหาของเขาอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถแก้ปัญหาในส่วนของการเฟ้อของตัว เหรียญ SLP ได้เนี่ยราคาตัวเหรียญเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันก็อาจจะคุ้มค่ากับการที่เขามาทำการปรับแก้ไขกันแบบนี้ก็ว่าได้นะครับ เราก็จะต้องรอดูกันต่อไปนิดนึงนะครับว่าหลังจากเขามีการปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแนวโน้มของตัวราคาเหรียญแนวโน้มของปริมาณการ mint and burn ต่อวันเนี่ยมันสอดคล้องกับแนวความคิดที่เขาทำการคำนวณเอาไว้คร่าวๆแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็แนว <laughs> สิ่งต่อไปในอนาคตที่เราจะสามารถคาดหวังนะครับ หรือเฝ้ารอได้ก็คือในส่วนของตัวโหมดใหม่ๆ ที่เขาจะเปิดออกมาให้เราเล่นกันในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีอัปเดตอะไรใหม่เพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะรีบมาทำการอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่จะคอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ